อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามนะครับใน ไอ จี นะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวจะมาปั๊มตัวนี้เลยนะครับ ยอดเดิมมี สามร้อยสามสิบเอ็ด ผู้ติดตามนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH นะครับเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ นี่เมื่อเราคลิกเข้าเว็บเข้ามาแบบนี้นะครับ เมื่อเข้ามาหน้าตาเว็บจะเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยนะครับ เพิ่งอัปเดตมานะครับ รหัสเก่าใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วนใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ อ่าคลิกเข้าไปนะครับ ก็หน้าสมัครสมาชิกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาใช้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานเหมือนเดิมเลยครับ อีเมล รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่าน ก็จะทำการกรอกไปให้ครบถ้วนนะครับ นี่อ่าแล้วก็คลิกตัวนี้ไปนะครับสองตัว ติ๊กไปเลยครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมการอัตโนมัติกับฉันได้อ่านเงื่อนไขแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ กดย้อนกลับมาเลยนะครับ อ่ะก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของเราไปนะครับ ที่ได้ทำการสมัครไปเมื่อกี้นะครับ กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกนะครับ จะขึ้นคำว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะครับ นี่ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าหมวดหมู่ตัวนี้เลยนะครับ อ่าขออภัยนะครับ ให้เราเลือกที่อ่าตัวนี้ก่อนนะครับ Instagram ตัวนี้นะครับ เลือกเข้าไปนะครับปุ๊บนี่ง่ายๆเลยครับ เลือกตรงนี้ หลังจากนั้นก็มาหาคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับ เลือกเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็มีบริการแนะนำนะครับ มีเพิ่มผู้ติดตาม อ่ามีถูกใจนะครับ ก็เลื่อนอ่านกันได้นะครับ เพิ่มบันทึกนะครับ เพิ่มคอมเมนต์ อ่าผมจะเอาเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะครับ อ่าประกันสักสามสิบวันแล้วกัน คลิกเข้าไปตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นมาเลือกที่ด้านบริการตัวนี้นะครับ อ่าด้านบริการ ผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ ปุ๊บหลังจากนั้นให้เราอ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ ต่อไปก็ไปที่ ไอ จี ของเราเลยนะครับ นี่ก๊อปลิงก์มาตัวนี้นะครับ ก๊อปลิงก์หน้าโปรไฟล์มานะครับ ก็กลับไปที่เว็บของเราได้เลยนะครับนำลิงก์มาใส่ช่องลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ปริมาณผมจะเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็นี่ครับสามบาทนะ ผมก็จะกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ อ่าเมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ รอยอดขึ้นได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็มาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อให้เรากดมาตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับอ่ะหน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปนะครับอ่ะสมมุติถ้าไม่เห็นนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวได้ตรงมุมนี้นะครับนี่อ่ะเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้นะครับอ่ะหน้าประหน้าประวัติการสั่งซื้อก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับ ที่ได้ใช้บริการไปนะครับ นี่อันที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันนี้เพิ่งซื้อไปก็จะขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับออเดอร์ไหนมีปัญหานะครับ ก็เอารหัสตัวนี้นะครับ สามารถไปติดต่อแอดมินได้ก๊อปเลขตรงนี้ไปนะครับ ก็ไปหาในช่อง ตัวช่วยเหลือนะครับ หรือติดต่อแอดมินนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับ นี่การเติมเงินก็ตรงนี้เลยนะครับ นี่การเติมเงินก็จะมีหลายช่องทางครับ มีสแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet นะครับ อ่าอันนี้เป็นอ่าโอนเงินแบบแนบสลิปนะครับอังเปา Wallet ครับ สมมติอ่ะเราจะเติมเงินแบบธนาคาร คิว อาร์ Code ก็ นี่ครับ มีสำหรับใครเติมเยอะนะครับก็นี่ หนึ่งพัน นะครับ สมมติจะเติมน้อยก็ใส่เลขไปนะครับสมมติเติมหนึ่งร้อยปุ๊บ ใส่เลขไปแล้วกดเติมเงินครับ ก็จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้สแกนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าโอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็จะไปดูอ่าการแนะนำเพื่อนนะครับ ตัวนี้ อาสำหรับใครนะครับที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็นำลิงก์ของเราตัวนี้นะครับ ไปส่งให้เพื่อนนะครับ เพื่อนคลิกเข้ามาหรือว่าเขาเติมเงินนะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับได้เรื่อยๆนะครับเขาเติมเรื่อยๆเราก็ได้เรื่อยๆนะครับ นี่ของผมก็ได้ สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อไปสำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็มาที่ตัวนี้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ คลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อครับ ก็ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ใส่รหัสคำสั่งซื้อไปแล้วก็พิมพ์อ่าฉันต้องการยกเลิกหรือว่ายอดขึ้นช้าหรืออะไรก็พิมพ์บอกไปได้นะครับ นี่ตรงนี้แล้วกดส่งตัวได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าหรือจะติดต่อแอดมินทางช่องทางนี้ก็ได้นะครับ ติดต่อแอดมินผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือคลิกตัวนี้นะครับ หรือติดต่อแอดมินนะครับ แอดไลน์ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับ คลิกตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับ ก็หมดแล้วครับ ต่อไปแล้วก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรานะครับ ว่าผู้ติดตามได้เพิ่มขึ้นมาหรือยังนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็น สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ผู้ติดตามนะครับ อ่าเท่ากับที่เราได้ปั๊มไป หนึ่งร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ